ตัวนี้เพิ่งจะทำเสร็จ
อืม
ประกอบเสร็จเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อ๋อเหรอโอ้โห
ร้อนๆเลยครับ
สดๆร้อนๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มาโชว์งานนี้งานครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกเปิดตัวครั้งแรกครับ
เปิดตัวครั้งแรกที่นี่เลย ขณะนี้ผมอยู่ที่งานแสดงโชว์นิทรรศการอาวุธป้องกันประเทศนะครับซึ่งถือว่าหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือจรวดหลายลำกล้องข้างหลังของผมนี้นะครับซึ่งถือว่าเพิ่งผลิตออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆและสามารถที่จะเปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกซึ่งเราเห็นนะครับว่าสงครามรัสเซียยูเครนมีการใช้อาวุธไฮมาร์สและขีปนาวุธหลายลำกล้องของทั้งยูเครนและรัสเซียนะครับซึ่งข้างหลังเรานี้คล้ายๆกับไฮมาร์สและขีปนาวุธหลายลำกล้องอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดในงานนี้มีกว่า 15 ประเทศที่เข้ามาโชว์นิทรรศการอาวุธในที่นี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกกับสตปนะครับ
อืม
เป็นรถ ฐานยิงจรวดนะครับก็แบบอเนกประสงค์
อืม
เดิมทีสตปวิจัย จรวดดีไทย1ดีไทย 1G D2 เป็น รถ1คันจรวด1ไซส์
อืม
แต่รถคันนี้คือรถ D11A ครับก็คือรถ1คันสามารถยิงจรวดได้3 type ก็คือขนาดเล็ก122มิลลิเมตร
อืม
ขนาดกลาง306มิลลิเมตรและก็370มิลลิเมตรระยะไกลสุด
อืม
ซึ่ง
อืม
รองรับ ระยะยิงไกลตั้งแต่40กิโลเมตรจนถึง300กิโลเมตร
อืม
ซึ่งเพิ่งเปิดตัว ครั้งแรกที่นี่ครับเพิ่งประกอบรวมเสร็จ
อืม อืม
ที่โรงงานของดีไทยเอง
อืม
ครับซึ่งร่วมมือกับบริษัทเอบิทซิสเต็มจากอิสราเอล ครับผม
อันนี้คือเหมือนไฮมาร์สของสหรัฐใช่ไหม
ใช่ครับแต่นี่มันยิงได้3ระยะยิง
ด้วยรูปแบบของสงครามสมัยใหม่ที่ใช้การโจมตีจากระยะไกลและเพิ่มความคล่องตัวทั้งการโจมตีและหลบหลีกทำให้นวัตกรรมอาวุธของชาติมหาอำนาจให้ความสำคัญกับขีปนาวุธและระบบจรวดหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะที่กำลังเปิดตัวในสมรภูมิยูเครนคือจรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาร์สของสหรัฐ
เป็นการรบสมัยใหม่เนี่ยรถฐานยิงแบบพื้นสู่พื้นสมัยใหม่เนี่ยเป็นแบบนี้ครับคือ
อืม
shoot and scoot
อืม
ยิงแล้วหนี
อืม
หลักการคือเปลี่ยน pod ยิงหมดเปลี่ยน pod ยก
อืม
pod ออก ถ้าเปลี่ยน pod ออกก็คือแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่ตัวใหม่ขึ้น มาแทนได้เลย
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งการปฏิบัติงานของมันเนี่ย ใช้ระยะเวลา 5-10 นาทีในการที่จะยิงเสร็จ
แล้วก็เคลื่อนที่
แล้วก็ถอนตัวไปได้เลย
อืม
การเปลี่ยน pod เช่นกันใช้ระยะเวลาประมาณ 5-10 นาที
ของเรามีเข้าประจำการรุ่นนี้กี่
ตัวนี้เพิ่งจะทำเสร็จ
อืม
เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อ๋อเหรอโอ้โห
ร้อนๆเลยครับ
สดๆร้อนๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มาโชว์งานนี้งานครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกเปิดตัวครั้งแรกครับ
เปิดตัวครั้งแรกที่นี่เลย
ก็คือเป็นรุ่นที่3ของ DTI แล้ว
อ่า อ่า
DTI ก็คือมีสองรุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ที่เป็นนำวิถี
อืม
รุ่นแรกคือ DTI 1G ตัวนั้นคือระยะยิง150กิโล
อืม
แต่ตัวนี้คือระยะยิง300กิโล และก็สนับสนุนไอ้ support ที่เป็น150และก็40ด้วย
อืม
DTI 2เราคือ40กิโลใช่ไหมครับไม่นำวิถีก็คือสามารถที่จะรองรับได้แล้วก็150กิโลที่เหมือน
อืม
DTI 1G
อืม
แล้วก็300ตัวใหญ่สุดเลย
อืม
สามารถที่ยก pod เปลี่ยนได้เลย ครับ
และสองรุ่นที่ผ่านมามีเข้าประจำการไปเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ทั้งสองรุ่น DTI 1 DTI 1G DTI 2อยู่ในขั้นตอนการเข้าตรวจสอบประเมินผลโครงการ
อืม
ครับซึ่งถ้าผ่านก็นำเข้าประจำการต่อไปแต่เบื้องต้นอยู่ในการเข้าทดสอบ
อืม
ประเมินผลโครงการอยู่ครับ
อืม ทั้งนี้รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์แบ่งระยะการวิจัยและพัฒนาออกเป็น 3 ระยะตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 ถึง 2567 โดยระยะแรกระหว่างปี 2514 ถึง 2515 เป็นการขออนุมัติหลักการร่วมวิจัยและพัฒนา เพื่อดำเนินการวิจัยและออกแบบรถฐานยิงหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ส่วนระยะที่ 2 ปีงบประมาณ 2515 ถึง 66 เป็นการสร้างชิ้นส่วนและประกอบรวมและระยะที่ 3 ระหว่างปีงบประมาณ 2516 ถึง 2567 เป็นการทดสอบและทดลองใช้โดยผู้ใช้คือกองทัพเรือ อีกหนึ่งไฮไลท์ยุทโธปกรณ์ของไทยที่ออกมานำแสดงในครั้งนี้คือปืนใหญ่แบบอัตราจรล้อยาง M758 ซึ่งประกอบในไทย 100% จากความร่วมมือระหว่างศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารกับบริษัท S-Bit System and จำกัดจากประเทศอิสราเอลซึ่งได้เริ่มมีการนำเข้าประจำการในกองทัพแล้วในเวลานี้
ประจำการไปแล้ว24กระบอก
อืม
กองทัพบก1กองพัน18กระบอก
อืม
แล้วก็จะมีกองทัพเรืออีก6กระบอก
อืม
ครับประจำการแล้ว ครับผม
เราผลิตเอง
ใช่ครับผลิตเองที่โรงงานผลิตตั้งแต่ part ชิ้นส่วน cover ปืน
อืม
แล้วก็ผลิตเสร็จก็มาประกอบรวมเป็นตัวรถตัวปืนแบบนี้
อืม อืม
ประกอบเสร็จก็เป็นการ ATP ทดสอบระบบแล้วก็ไป ทดสอบ ขั้นโรงงานยิงขั้นโรงงาน
อืม
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าของเราผลิตเองด้วยตนเองหรือว่ามีการผลิตร่วมกับใครยังไงครับ
ผลิตร่วมกับอิสราเอลครับ
อ่า
ก็อาจจะมี คนของอิสราเอลมาถ่ายทอดให้
อืม
หลังจากนั้นเฟสต่อมาเราก็เป็นการผลิตเองประกอบเองประกอบรวมเองทุกอย่างไม่ว่าจะสายไฮดรอลิกสายเคเบิล
อืม อืม
ต่างๆ
อืม แต่หากจะพูดถึงแบรนด์ไทยผลิตไทยใช้ไทยทำ คงไม่มีใครปฏิเสธถึงบริษัทชัยเสรี ที่มีการทำคู่ค้ากับกองทัพมาอย่างยาวนาน และเวลานี้ส่งไปไกลถึงกว่า 44 ประเทศ
สินค้าที่เป็นรถ First Win รถเกาะล้อยางเนี่ยเราก็ชัยเสรีเราก็สามารถจะขายไปได้ทั่วโลก ทุกวันนี้ก็ขายไปอยู่ 44 ประเทศกองทัพ ส่วนมากขายโดยตรงถึงกองทัพนะคะ รวมประเทศไทยด้วยก็ 45 ประเทศ ที่ขายอยู่นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะ เป็น เราเมนของเราคือเราจะเป็นผู้ผลิตอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เราจะพยายามใช้วัตถุดิบในประเทศให้มากที่สุด ทุกวันนี้เราขายดีก็คือตัว Run Flat Run Flat คือตัวที่มันอยู่ในล้อของรถเกาะใช่ไหมถ้าล้อเนี่ยถูกยิงถูกระเบิด ยางลมเนี่ยแฟบไปหมด ตัวข้างในเขาเรียกว่า Run Flat วิ่งต่อได้อีกอย่างน้อย 50 กิโลเมตร อันนี้ทดสอบมาเยอะแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ขายดี นะคะ Product ของเราเนี่ย 44 กองทัพทั่วโลก ทั่วโลกเขาจะนิยมที่จะติดต่อกับบริษัทผู้ผลิตนะคะ นพรัตน์ก็เลยไปค้าขายไปเสนอไปนำเสนอไปร่วมประมูลการทดสอบต่างๆนะ ก็เลยประสบความสำเร็จขายได้ทั่วไปเลย ทุกวันนี้ 44 กองทัพทั่วโลก จึงชัยเสรีในประเทศไทยจึงเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก นะคะ
ขณะที่หนึ่งในนวัตกรรมที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นสงครามแห่งอนาคต คือการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ซึ่งในงานมีการเปิดตัวโดรนสัญชาติไทยผลิตโดยบริษัทเอกชน ซึ่งโดรน DP-20 เป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่ บินได้นานกว่า 20 ชั่วโมง เมื่อใช้การควบคุมผ่านดาวเทียม สามารถบินได้ไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร ติดตั้งกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง ที่สามารถทำการชี้เป้า และระบุตำแหน่งได้ ออกแบบโดยวิศวกรคนไทย ที่มีการต่อยอดจากวิศวกรจีน และได้มีการส่งให้กองทัพบก ทดลองใช้แล้วในขณะนี้ งาน Defense and Security 2022 หรือนิทรรศการอุปกรณ์ป้องกันประเทศ ระดับเอเชีย ครั้งที่ 10 จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2515 ซึ่งจะจัดขึ้นในทุกๆ 2 ปี โดยกลาโหมของไทยเป็นผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด พลังแห่งความร่วมมือ Power of Partnership มีอาวุธที่จัดแสดง อาทิระบบอาวุธปืน ขีปนาวุธ รถถัง อากาศยานไร้คนขับ พาหนะขนส่ง เรือ ระบบดาวเทียม ระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทางไกล ระบบควบคุมการยิง จากผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกที่นำมาจัดแสดงกว่า 15 ประเทศ อาทิสหรัฐ อิสราเอล จีน ฝรั่งเศส สิงคโปร์ เยอรมนี เกาหลีใต้ สาธารณรัฐเช็ก แม้ปีนี้จะไม่มีรัสเซียส่งบริษัทเข้ามาร่วม แต่ถือเป็นหนึ่งในการจัดแสดงด้านความมั่นคงในระดับเอเชีย ที่กองทัพไทยเป็นเจ้าภาพ ท่ามกลางยุคที่มหาอำนาจ เริ่มเปิดฉากแข่งขันกันทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ พลังงาน และความมั่นคง